ผู้ชมครับ แยกหนองใสอีกแล้วแยกของกินนะฮะตรงนี้ก็ มีร้านเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งครับที่อยากแนะนำนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่เรามากินร้านลาบปากกล้วยนี่นะร้านติดกันเลยนะฮะข้างๆกัน ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวแป๋วนะครับ เป็นร้านที่เตี๋ยวอร่อย เป็นร้านเก่าร้านแก่ร้านหนึ่งของเมืองอุดรเหมือนกันนะฮะอยู่แยกหนองใสไปทาง สามพร้าวนะฮะอยู่ซ้ายมือนะฮะ เลยสเต็ก69แล้วก็ลาบนวลจันทร์นะฮะติดกันกับลาบนวลจันทร์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ร้านเตี๋ยวนี่จะว่างหรือเปล่านะฮะ รู้สึกว่ารถจะเยอะมากเลยหมดแล้วจ้า
หมดแล้วเหรอ ว้า
หมดอีกแล้วนะครับโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วไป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  ผ่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามานี่นะ ย่านที่ ในเมืองหน่อยนะในเมืองจริงๆนั่นแหละ อยู่แยกพระธรรมขันธ์นะฮะสี่แยกพระธรรมขันธ์นะครับ อยู่ติดกับร้าน อุดรเจริญยนต์นะ หรือร้านสิริธรรมนะ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะ คนแถวนี้น่าจะรู้จักดีฮะ มันคือนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะฮะสามย่านนะฮะ เตี๋ยวสามย่านนะ นี่ เตี๋ยวสามย่าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันฮะว่า มีอะไรบ้างนะฮะก๋วยเตี๋ยวสามย่าน มีสังขยาใบเตยในร้านด้วยนะฮะ ร้านนี้ไม่ใช่ผงชูรสฮะ แนะนำก็คือเส้นปลากับเย็นตาโฟนะ ไม่มีสิทธิ์เลยวะ เมนูก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะ ข้างฝาผนังนี่เลยนะ
คือฉันก๋วยเตี๋ยวสามย่าน
ก็40 50 60 70โพทะเลก็100 ครับ50 60 70ประมาณนี้ นี่ครับ น้ำใสต้มยำ เกี๊ยวหมู ก็40 50 60 โอเคอันนี้นะลูกชิ้นเพิ่มนี่คือ 20
นั่งมานะคะ
เครื่องดื่ม ประมาณนี้คราวนี้มาดูหน้าตาใน โอ้ ไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ มีลูกจิ้มมีน้ำจิ้มด้วย โอเคเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองจิ้มผมสักหน่อยเดี๋ยวปรุงนิดนึง ผู้ชมครับปรุงเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะครับ อร่อยอร่อย แล้วผมหิวข้าวไหมเนี่ย อร่อยอร่อย
เร็ว
เดี๋ยวลองเส้นหน่อยมันจะนุ่มขนาดไหน เป็นแบบนุ่ม ดูลูกชิ้นลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นอร่อยฮะลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นอร่อยแล้ว เอาดูลูกชิ้นมากินก็ได้อร่อยมาก
ๆพอยัง
โอเค ไม่มีลวกจิ้มด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวสามย่าน ตามใจเมืองอุดรผมก็ขออนุญาตลาไปตรงนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสารพันจารย์พาไปด้วยนะฮะ ทั้งใน Facebook และก็ YouTube นะฮะชื่อเดียวกันนะฮะสารพันจารย์พาไปสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปตรงนี้ครับขอกินเตี๋ยวนิดนึงนะครับสวัสดีครับ